ใครที่เป็นแฟนๆของ John Wick นะครับผมแล้วก็ใครที่ชื่นชอบ John Wick Chapter 4 John Wick ภาค 4 แบบมากๆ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 อยากให้มีภาคต่อมากๆมากๆมากๆตอนนี้นะครับตัวของผู้กำกับอย่าง Chad Stahelski ได้มีการออกมาเปิดเผยนะฮะว่าตัวเขาเองเนี่ยกำลังจะมีการตัดใหม่ให้ John Wick Chapter 4 เป็นเวอร์ชัน Director Cut ที่มีความยาวมากกว่าเดิมครับ
Film Forces SHOT NEWS
ถ้าตอนนี้จะพูดถึง John Wick Chapter 4 เนี่ยก็ใครหลายๆคนก็ได้ดูกันแล้วแหละอย่างที่รู้กันเนาะ John Wick Chapter 4 มันมีความยาวประมาณ 2 ชั่วโมงเกือบๆ3 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับซึ่งมันยังไม่หนำใจผู้กำกับอย่าง Chad Stahelski นะครับที่เป็นผู้กำกับแฟรนไชส์ John Wick แฟรนไชส์นักฆ่าเนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับซึ่งตัวของ Chad Stahelski เขาบอกว่าเขากำลังที่จะทำเวอร์ชันที่เป็น Director Cut นะครับเวอร์ชันที่ยาวขึ้นกว่าเดิมนะครับเขาให้สัมภาษณ์เอาไว้แบบนี้ครับว่าผมทำฉบับผู้กำกับตัดต่อมาสักพักแล้วนะครับเป็นฉบับที่ยาวเป็นพิเศษซึ่งเราเกือบเสร็จแล้วด้วยผมคิดว่าน่าจะมีฉากที่เราเพิ่มเข้าไปราวๆ 10-15 นาทีนะครับเราตัดฉากที่เบอร์ลินออกไปเยอะมีฉากทั้งหมดของตัวละครที่ชื่อว่า The Frau ซึ่งเป็นฉากเข้าคู่ของจอห์นที่ตลกมากๆนะครับแล้วก็อีกฉากหนึ่งที่เขาตัดออกไปก็คือฉากของนักแกะรอยนะฮะหรือก็คือไอ้คนไม่สำคัญที่มันมีหมาด้วยนั่นแหละ Mr. Nobody คนนั้นนะฮะและฉากแอคชั่นเล็กๆน้อยๆนะครับที่มีการใส่เข้าไปนะครับตัวของ Chad Stahelski ได้มีการบอกว่าเขาอยากจะใส่ฉากเหล่านี้เข้าไปซึ่งระยะเวลาที่เขาจะใส่เข้าไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10-15 นาทีหมายความว่าใน John Wick Chapter 4 จากเวลาปกติที่อยู่ที่ 2 ชั่วโมง 49 นาทีเนี่ยถ้าบวกเพิ่มอีก 15 นาทีเข้าไปนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าๆเพิ่มเข้าไปนิดหน่อยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย Chad Stahelski ตอนที่ทำ John Wick Chapter 4 ออกมาครั้งแรกเนี่ยที่ใส่ทุกอย่างเข้าไปทั้งหมดเลยที่เขาถ่ายทำมาเนี่ย ความยาวของหนังเวอร์ชั่นแรกมันอยู่ที่ 3 ชั่วโมง 45 นาทีนะครับแต่ว่าเขาต้องจำใจที่จะตัดออกให้เหลืออยู่ที่ 2 ชั่วโมง 49 นาทีนะครับเพราะว่ากังวลว่าตัวหนังเนี่ยมันจะมีการยืดเกินไปมันจะไม่สนุกเท่าภาคก่อนๆนะครับแต่ว่าฉากที่ตัดออกไปเนี่ยมันก็เป็นฉากที่ไม่ใช่ว่าจะใช้ได้ทุกฉากนะครับแต่ว่าพอเขาตัดสินใจว่าจะเอาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเอามาทำใหม่เป็นเวอร์ชั่นของ Director Cut เนี่ยจะให้ความรู้สึกว่าตัวหนังเนี่ยมันสนุกขึ้นกว่าเดิมนิดนึงเพราะว่ามีฉากหลายๆฉากเพิ่มเติมเข้ามานะครับความยาวหนังก็ประมาณ 3 ชั่วโมงนิดๆแต่ผมว่ามันก็ไม่ใช่อะไรที่แย่นะครับแต่พอความยาวหนังมันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้คนที่ดูรอบที่2หรือรอบที่3เนี่ยรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันค่อนข้างจะยืดเกินไปหน่อยแค่นั้นเองนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel